อ้าวถ้าพร้อมแล้วรับชมรับฟังการฟ้อนเล็บประวัติศาสตร์ประเพณีไหว้สาพระเจ้าฝางปูจ้าเจ้าป่อเมืองฝางพระนางสามผิวปรบมือดังๆครั
เจ้า
อ่าเป็นงานบวงสรวงประ
บ
เชิญชมได้เลยเจ้า
จำปีนะครับพระเจ้าฝางพระนางสามผิวตีลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิว ตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการรวมจ้างฟ้อนเป็นฟ้อนเล็บนะครับ ก็มีหลายหมู่บ้านนะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ มีบ้าน อ่า บ้านสบันงาแม่บ้านตำบลเวียงตำบลสันทราย วัดเทพอำนวยนะครับตำบลแม่งอนตำบลม่อนปินนะครับ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เป็นการฟ้อนเล็บประวัติศาสตร์บวงสรวงพระเจ้าฝางพระนางสามผิว โดยสาวงามกลุ่มแม่บ้านหลายหลายตี้ มารวมกันวันนี้เจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของหมู่เจ้าเหนือเฮาตวยนะเจ้า กับการแสดงฟ้อนเล็บ ภาพนี้จะเผยแพร่ไปนะเจ้าทุกๆสื่อ เปิ้นจะได้รู้จักเมืองฝางนักขึ้น แล้วเปิ้นก็จะได้มาร่วมพิธีในพิธีบวงสรวงพระเจ้าฝางพระนางสามผิว ถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามประเพณีไหว้สา บารมีพระเจ้าฝางพระนางสามผิวสืบต่อไปตลอดไปเจ้า เป็นการฟ้อนที่อ่อนช้อยงดงาม เป็นเอกลักษณ์ของคนเหนือเฮา ชุดจ้างฟ้อนของเฮาก็จะเป็นชุดที่ผ้าพื้นเมืองเสื้อแขนกระบอกห่มสบายสิ้นปืนเมืองผ้าเมือง แล้วก็เน็บดอกเอื้องนะเจ้าอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยของสาวเหนือเฮาเจ้า หลายท่านยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้เจ้าได้ฟ้อนบวงสรวงแล้ว
โอ้ครับบันทึกภาพโดยสื่อมวลชนทุก
เจ้าทุกแขนง
แขนงเลยนะครับวันนี้
ทุกแห่งทุกที่นะเจ้านี้พร้อมใจกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในวันไหว้สาบารมีพระเจ้าฝางพระนางสามผิวเจ้า
ครับ หลังจากที่การฟ้อนเล็บของแม่บ้านใน อำเภอฝางทุกหมู่บ้านแล้วก็จะเป็นการแสดงฟ้อนเจิงเพื่อสุขภาพเตรียมตัวเนอกลุ่มผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเวียงฝางนะครับ
เจ้า
อันนี้เดี๋ยวเขา ฟ้อนเล็บนี้แล้วท่านประธานก็จะเดินทาง ไป ภารกิจของท่านต่อนะครับ
ภาพอาจจะดิ้นนิดนึงนะครับ พอดีเนื่องจากว่ามีลมแรงนะครับ
วันนี้หลากหลายด้วยสีสันชุดจ้างฟ้อนเจ้า มาในชุดสีชมพูพ้องสีเหลืองสีฟ้าสีแดงนะเจ้าสี บานเย็นสีม่วงนะเจ้า หลากหลายแห่งหลายที่สีขาวสีเหลืองนวลนะเจ้า แต่ละท่านก็สดสวยงดงาม เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าเหนือเฮาเจ้าถ้าไปที่ไหน ได้หันฟ้อนเล็บที่ไหนเนี่ยก็ถือว่าเฮานะเจ้าได้เห็นคนเหนือของเฮาแล้ว แต่ละท่านฟ้อนได้อ่อนช้อยงดงามดีเจ้า
ฟ้อนเล็บงานบวงสรวงพระเจ้าฝางพระนางสามผิวณ ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งก็เป็นภาพที่หาชมได้ยากเป็นภาพที่งดงามมากครับ ก็เป็นการฟ้อนเล็บ หลายๆหมู่บ้านมารวมกันนะครับ
หลังจากฟ้อนเสร็จแล้วให้อยู่ในแถวรอก่อนเนอร์นะครับให้อยู่ในแถวรอเดี๋ยวเราจะได้ รับมอบนะครับจาก ท่านนายอำเภอนะครับ ถ่ายรูปนะครับ แม่รอกำเนอร์ฝั่งเข้าไปเตือนนะครับ เอ่อ รอกำ
หลายคณะเปิ้นก็เริ่มทยอยฟ้อนจบไปพ่องนะเจ้า เหลือเสื้อสีบรรเย็นสีฟ้า สีเหลืองนวล สบันงาสีสบันงาเนาะ ตอนนี้เป็นท่าพี่สมัยเลี้ยงหมอนแล้วกำเดียวก็จะจบแล้วเจ้า เป็นว่าฟ้อนเล็บนี่นะเจ้ายาวหน่อยเด้อ กั้นเข้าอีวะ
ก็ตอนแรกคุณครูว่าจะไปฟ้อนตัว
<laughs> โอ้ลืมคิง
<laughs> อันแดดมานี่ปุ๊บ
นะให้ไปฟ้อนตัว
เออ
มันย่อเข่ามาได้แล้วหัวไอ้เหย
เออครับ ก็เป็นยังครับ
แม่อุ้ยปวดเข่า
ก็เป็นอย่างสิ้นมันตึงบางหรอก
<laughs>
<laughs> เปิ้นว่าจะอันหรอครับ <laughs> เอาละท่าอันนี้ท่าอย่างครับเนี่ยท่าซ้อย
อันนี้ท่าฟ้อนอ่ะอย่างยุงฟ้อนหาง
อ่า
อันนี้ท่าบังสุริยา
อ่า
อ่า แล้วก็จะต่อด้วยบิดบัวบานนี่ โอ้ยังเหลือสองคณะเจ้าสีฟ้ากับสีบานเย็น ตังปุ้นเป็นท่าอย่างนั้นนะฮะ เนาะอันนั้นปุ้นเป็น เห็นก็คุณทำไมว่าแล้วจะไหวเลยนะเจ้า ลวดไวก็จะจบละเนาะ ส่วนสีฟ้านี่กำลังบิดบัวบาน สีฟ้าตั้งหน้าเพื่อนก็จะเริ่มมาที่ บังสุริยาละ
คุณอาทิตย์สุนันทานะครับอ่าเป็น้งานบวงสรวงนะครับงานบวงสรวง
โอ อยู่ตรงบนนี่หันหมดแต่ งามแต่แต่เจ้า
พระเจ้าฝางพระนางสามผิวนะครับ
เป็นความอ่อนช้อยงดงาม
ที่ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ที่หายากนะเจ้า ไปที่ไหนตึงบ่เต้าเมืองเหนือเฮาการฟ้อนเล็บเนี่ยเจ้า
นี่ก็เป็นการรวมจ้างฟ้อนนะครับเป็นฟ้อนเล็บนะครับ หลายๆหมู่บ้านมารวมกันนะครับเพราะว่าฟ้อนชุดเดียวกันนะครับก็เลยมารวมกันนะครับ
เป็นเอกลักษณ์เลย เหลี่ยมสองคณะเจ้าสี่โอ้ยเป็นด้านข้างตึงสองตัวนะ
ก็ยังมี อ่าจ้าง
วิท้ายวิ
เออ
ฟ้อนนะครับอีกหลาย
ท้าย
เป็นด้านข้างตึงสองตัวเจ้าตรงกลางนี่ฟ้อนเรียบร้อยแล้ว
หมู่บ้านนะครับที่ยังไม่ได้มาฟ้อนนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับ ที่ช่องที่นี่อำเภอฝาง
สีฟ้ากับสี
แล้วก็
ขาวรวมนวล
อ่าช่องแอปสีแดงคนเมืองฝางนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
สีสะบัดงา โอ้ ทุกท่านจะฟ้อนได้สวยๆงดงามเจ็ดนักนะเจ้าขอชื่นชมนะเจ้ากับการอนุรักษ์วัฒนธรรมการฟ้อน เล็บซึ่งเป็นการฟ้อนเอกลักษณ์ของคนเหนือเฮาเจ้า
อ่าเดี๋ยว จ้างฟ้อนนะครับเดี๋ยวเราตั้งตั้งแถวแบบนี้แล้วก็ขอตัวแทนมาตั้งหน้าตำบลละหนึ่งคนนะครับ
อ้าว
มาหน้าพี่เนอร์
เจ้า
ครับมาหน้าพี่เลยครับ
โอ้พร้อมกันเลยเจ้า จ้างฟ้อนตังสีดันใจแล้วก็สะบัดงากำลังบีบัวบานจะจบแล้ว โอ้เนี่ยก้าวเจ้าเรือน เป็นการฟ้อนที่เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองฝาง อย่างหนึ่งนะเจ้า
ว้า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้จ้างฟ้อนทุกคณะทุกท่านเตยเจ้า
ว ฟ้อนสวยสดงดงามครับเรียนเชิญตัวแทนแต่ละตำบลตั้งหน้าครับ
สวยสดงดงามอ่อนช้อย
ตำบลเวียงมาตั้งหน้าเนอะ
งดงามแต่ๆเลยเจ้า
ตำบลแม่คามาหรือยังแม่คา เอ่อตำบลแม่งอนไหนครับแม่งอนมาแล้วเนาะแม่คาสันทราย
นี่ของม่อนปิ่นเนี่ยของที่เป็น นี่เป็นที่ไหนม่อนปิ่นนะ
แม่ศูนย์แม่ค่านะครับปูน้ำร้อนม่อนปินเทศบาลตำบลแม่คาครับมาตั้งแถวเนอะเรียนเชิญท่าน
นี่กับปิ๊กแล้วมั้ง
นายอำเภอฝางนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลได้มอบทีเดียวเลยเนาะมันฮ้อนครับมอบทีเดียวได้ขอ
อ๋อรอจ้างฟ้อน
เจ้า
ขอภาพตั้งบนสูงนะครับจะมอบลงไปเนอะในสื่อมวลชนเตรียมตัวนะครับบันทึกภาพท่านนายอำเภอจะมอบให้ตัวแทนหมู่เฮาแล้วก็หมู่เฮาก็ยืนงามๆไปก่อนนะครับ
เจ้ายิงงามๆก่อนมอบด้วยคนหล่อมอบให้คนงามเจ้า
ครับมอบ
คนหล่อที่สุดของเมืองฝาง